ทำไมกัมพูชาถึงเคลมไม่หยุด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องชาตินิยม แต่มันคือกับดักทางจิตวิทยาของการยึดติดกับอดีตที่น้อยคนจะมองเห็น คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราถึงได้ยินข่าวประเด็นดราม่าเรื่องการเคลม หรือการอ้างกรรมสิทธิ์ในวัฒนธรรมต่างๆ ของประเทศกัมพูชาอยู่บ่อยครั้งเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ระดับมรดกโลก ทำไมประเทศนี้ถึงดูเหมือนยึดโยงอยู่กับอดีตอย่างเหนียวแน่น ในแบบที่ชาติเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่คนนอกอย่างเราๆอาจจะไม่เข้าใจ หลายคนมองว่าเป็นแค่เรื่องชาตินิยมแบบสุดโต่ง แต่ถ้าผมจะบอกคุณแล้วครับว่า เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ มันมีจิตวิทยาที่ลึกซึ้งและซับซ้อนซ่อนอยู่ มันคือเรื่องของการสร้างชาติ การเยียวยาบาดแผล และกลยุทธ์การอยู่รอดในโลกสมัยใหม่ วันนี้เราจะไปเจาะลึกเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ด้วยกันครับ เพื่อให้เข้าใจภาพทั้งหมดนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูจุดที่เจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา นั่นก็คือยุคเขมรแดง ลองจินตนาการตามนะครับว่าถ้าวันหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยรู้จัก ทั้งวัฒนธรรม ครอบครัว ความรู้ ปัญญาชน แม้กระทั่งตัวตนของคุณเอง ถูกทำลายจนแทบไม่เหลือซาก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาครับ มันไม่ใช่แค่สงครามกลางเมือง แต่มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทางจิตวิญญาณเลยก็ว่าได้ ผู้คนถูกพรากทุกสิ่งไปจนหมดสิ้น สังคมล่มสลาย ความเชื่อมั่นพังทลาย ประเทศอยู่ในภาวะเคว้งคว้าง ว่างเปล่า ทีนี้ตามหลักทฤษฎีอัตลักษณ์ทางสังคม หรือ Social Identity Theory เนี่ย เมื่อกลุ่มคนหรือสังคมผ่านพ้นวิกฤตที่รุนแรงแบบนี้มาได้ สิ่งที่จำเป็นที่สุดในการฟื้นฟูชาติขึ้นมาใหม่ก็คือ การสร้างอัตลักษณ์ร่วม หรือความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขึ้นมาอีกครั้ง พูดง่ายๆก็คือ พวกเขาต้องตอบคำถามให้ได้ว่า เราคือใคร และสำหรับกัมพูชาที่เพิ่งผ่านกองเถ้าถ่านของความทรงจำอันเจ็บปวดมาหมาดๆเนี่ย การมองไปข้างหน้ามันอาจจะยังมืดมนเกินไป ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดและทรงพลังที่สุดในการหล่อหลอมจิตวิญญาณของชาติขึ้นมาใหม่ ก็คือการหันกลับไปมองอดีตครับ แต่อดีตแบบไหนล่ะ ไม่ใช่อดีตที่เพิ่งผ่านมานะครับ แต่เป็นอดีตอันรุ่งโรจน์และยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขามี นั่นก็คือยุคของอาณาจักรขอมโบราณ อาณาจักรที่เคยเกรียงไกร มีอารยธรรมสูงส่ง มีเทคโนโลยี มีศิลปะวิทยาการที่น่าทึ่งแห่งนครวัดนครธม การยึดโยงกับอดีตที่ยิ่งใหญ่นี้จึงไม่ใช่แค่การโหยหาวันวานครับ แต่มันคือการสร้างรากฐานอันแข็งแกร่งขึ้นมาใหม่ มันคือการบอกกับตัวเองและบอกกับโลกว่า เราไม่ใช่แค่ประเทศที่เคยบอบช้ำจากสงคราม แต่เราคือผู้สืบทอดอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นี่คือหัวใจสำคัญในการสร้างความภาคภูมิใจในชาติ National Pride และเป็นเหมือนสมอทางจิตใจที่ช่วยยึดเหนี่ยวผู้คนไว้ด้วยกันนั่นเอง ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าแล้วทำไมต้องเคลมสิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนจะทับซ้อนกับวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านด้วยล่ะ ตรงนี้แหละครับที่เราต้องมองในมิติที่สอง นั่นคือมิติของการเมืองระหว่างประเทศ และสิ่งที่เรียกว่า soft power ในโลกยุคปัจจุบัน อำนาจของประเทศไม่ได้วัดกันที่กำลังทหารหรือขนาดเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว มรดกทางวัฒนธรรมได้กลายเป็นเครื่องมือทางการทูตชั้นยอด เราเห็นตัวอย่างมาแล้วจากหลายประเทศเล็กๆ ที่ใช้ SoftPower หรืออำนาจละมุนทางวัฒนธรรมในการแผ่อิทธิพลและสร้างการยอมรับไปทั่วโลก กัมพูชาก็ตระหนักในข้อนี้ดีครับ การที่พวกเขาพยายามประกาศความเป็นเจ้าของวัฒนธรรมดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นโขน มวย หรือมรดกอื่น ๆ ในเวทีระดับภูมิภาคหรือระดับโลกเนี่ย มันจึงไม่ใช่การเคลมลอยๆ เพื่อความสะใจครับ แต่มันคือกลยุทธ์อันแยบยลในการยกระดับสถานะของตัวเองบนเวทีโลก มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า เฮ้ มองมาทางนี้สิ ให้หันมามองพวกเขาในฐานะผู้พิทักษ์และผู้สืบทอดอารยธรรมโบราณอันยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพียงประเทศที่รอรับการช่วยเหลือ หรือประเทศโลกสามที่เคยมีแต่ภาพจำของสงคราม การได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกโดยยูเนสโก หรือการได้รับการยอมรับในระดับสากล มันไม่ได้ให้แต่ความภาคภูมิใจนะครับ แต่มันนำมาซึ่งเม็ดเงินมหาศาลจากการท่องเที่ยว การลงทุน และที่สำคัญที่สุดคืออำนาจต่อรองบนเวทีนานาชาติ มันคือการใช้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือในการสร้างอนาคต ดังนั้นการเคลมในมุมนี้จึงเป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ที่เดิมพันด้วยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติเลยทีเดียว แต่ทั้งหมดที่ผมพูดมา ทั้งเรื่องของการสร้างอัตลักษณ์หลังสงคราม และเรื่องกลยุทธ์ SoftPower มันยังเป็นแค่คำอธิบายในระดับเปลือกนอกเท่านั้นครับ เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปกว่านั้น ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด และเป็นสิ่งที่ชาติอื่นอาจไม่เคยเข้าใจเลย มันคือมิติทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง เบื้องหลังการเคลมเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความภาคภูมิใจหรือการทูตครับ แต่มันคือกระบวนการเยียวยาบาดแผลทางใจร่วมกันของคนทั้งชาติ ลองนึกภาพตามนะครับ สำหรับคนที่เคยสูญเสียทุกอย่าง คนที่เคยถูกทำให้รู้สึกไร้ค่า ไร้ตัวตน การได้ยึดเหนี่ยวกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และไม่มีใครพรากไปได้ อย่างอดีตอันรุ่งเรือง มันคือการยืนยันการมีอยู่ของตัวเองในโลกใบนี้ มันคือการบอกกับตัวเองซ้ำๆว่า เรายังมีคุณค่า เรายังมีรากเหง้า เรายังมีความสำคัญ การเคลมแต่ละครั้ง ไม่ว่าคนนอกจะมองว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ก็ตาม สำหรับพวกเขาแล้ว มันอาจเปรียบเสมือนการทายาลงบนบาดแผลที่มองไม่เห็น นี่คือกลไกป้องกันตัวเองทางจิตวิทยา หรือ psychological defense mechanism รูปแบบหนึ่งครับ เป็นทั้งการสร้างเกราะป้องกันความรู้สึกด้อยค่า เป็นการประกาศศักดิ์ศรีเพื่อทวงคืนความเคารพที่เคยสูญเสียไป และเป็นการพยายามหาที่ยืนที่มั่นคงในโลกยุคใหม่ ที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง โลกที่อาจจะหลงลืมความเจ็บปวดของพวกเขาไปแล้ว และนี่อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่สุดว่าทำไมการเคลมเหล่านั้นถึงดูเหมือนจะไม่หยุด เพราะมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทำแล้วจบ แต่มันคือกระบวนการที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่บาดแผลในใจยังไม่ได้รับการเยียวยาจนหมดสิ้น ตราบใดที่ความไม่มั่นคงยังคงอยู่ การยึดมั่นในอดีตและการประกาศตัวตนผ่านการเคลมก็ยังเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาต่อไป มันคือกระบวนการเยียวยาที่ไม่สิ้นสุด และเป็นกลยุทธ์ในการอยู่รอดที่ลึกซึ้ง เกินกว่าที่ชาติไหนที่ไม่เคยผ่าน experience แบบเดียวกันจะเข้าใจได้อย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วนะครับ การที่กัมพูชาพึ่งพาอดีตอย่างหนักหน่วงนั้น จึงไม่ใช่เพียงความต้องการที่จะเป็นเจ้าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น แต่มันคือความพยายามที่ซับซ้อนในการสร้างชาติ เยียวยาจิตใจ และยืนยันตัวตนบนโลกใบนี้ การมองปรากฏการณ์นี้ผ่านเลนส์ของจิตวิทยาจะช่วยให้เราเห็นภาพที่กว้างขึ้น เข้าใจแรงผลักดันที่อยู่เบื้องลึก และอาจจะลดอคติลงได้บ้าง แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับจิตวิทยาการพึ่งพิงอดีตแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟูชาติ หรือเป็นกับดักที่ทำให้ก้าวไปข้างหน้าได้ยากขึ้นกับแน่ ร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราวเจาะลึกที่ชวนให้ขบคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ